ยังโหดนี่ผมจะใส่ท่อนี้นะครับ โอ้โห ยังโหดทุกคน อืม เนี่ยทรงเดียวกันเลย ขายปั๊บผมงอนเลย โอ้โหโคตรสุดทุกคน ดูดิ โอ้โห
หักวับเมื่อวานนี้หักปั๊บเลย เรียบร้อยเลย
โอ้โห ดูดิ โอ้โห
เสียงมันจะผิดกันเลยแหละเนาะ เอาตรงท่อก็ได้ครับ โอ้
สวัสดี วันนี้มาอยู่กับช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์ครับผมอันแน่หัวซุกล่มอีกแล้วนะครับ ก็ โปรเจกต์นะครับเปลี่ยนท่อมาแล้วทุกคน ก็สั่งไว้หลายเดือนแล้วนะครับ ก็ที่นี่ร้านวิชาอะไรแต่งนะครับตอนนี้กำลังจะทำการถอดท่อแล้ว นี่ครับเดี๋ยวให้น้องถอดท่อน้องกำลังจะถอดท่อเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใส่ท่อทรงไหน ก็อาจจะเป็น อาจจะเป็นทรงนี้ อาจจะเป็นทรงนี้แล้วทรงนี้นะหรือว่าทรงนี้ หรือว่าท่อทรงนี้ หรือว่าจะเอาทรงนี้ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวไปพาไปดูนะครับว่าผมท่อผมใบไหนนะครับ เดี๋ยวใครสนใจก็สั่งได้พิมพ์ไปใน Facebook นะครับช่างชาอะไรแต่ง ท่อเยอะนะครับเป็นร้านท่อหม้อก๋วยตงหม้อก๋วยเตี๋ยว เต็ม เนี่ยครับ กำลังจะถอดท่อแล้ว
วิ่งมาปะเนี่ย
หึ
วิ่งมา
อันไหน
รีบมาไม่
รีบไป รีบมา เดี๋ยวท่อใบนี้เอาไปให้จอนนะจอนมันจะเอาไปใส่นะ ร้อนเลยนะ ไป เดี๋ยวพาไปดูท่อของผมนะครับ พาไปดูพาไปดู เดี๋ยวเข้าหน้าร้านเลย นี่ครับ ร้านชาอะไรแต่งสิบล้อนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยใครอยากได้ท่อก็สั่งได้นะครับแกส่งได้ นี่หน้าร้านไม่ใหญ่ แต่ท่อแน่น หืม ใครอยากได้ไซส์อะไรก็ทักมาเลย นี่ <laughs> ยังโหดนี่ผมจะใส่ท่อนี้นะครับ โอ้โห ยังโหดทุกคน ก็ อ้าวท่อผมหาย ท่อผมหาย ท่อผมหายไปไหนอะ เออ อ้าวท่อผมหาย เดี๋ยวเอานี้ไปด้วย ดูดิแฝดสามก็มีนะใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะเดินคอในในสวยๆเลย อ้าว ท่อผมหาย ท่อผมไปไหนแล้วพี่ อ๋อมานี่แล้ว โอ้โห นี่ยังโหด อือ อืม นี่ครับทรงเดียวกันเลย อือ อื้อหือ โคตรโหด โอเคครับผม นู่นกำลังทอด อันนี้นะใส่รถ อันนี้ใส่รถ อันนู้นใส่เครื่องปั่นไฟ
นี่นะ
ไม่อันนู้นที่พาอยู่ใส่เครื่องปั่นไฟอันนี้ใส่ท่อรถ
ครับ
<laughs> หาทำ เออ บายรถ เออ ไม่เป็นไรค่อยเก็บ มันไม่เจ็บหรอก ร้อนไหม โคตรถูกใจอ่ะนี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวให้น้องถอดท่อก่อน นี่ครับเออผมมีอะไรจะบอก เมื่อกี้ช่างบอกว่ามีคนมาขอเยอะไหมช่างเขาขอซื้อใบนี้
นี่ครับมีคนมาถามเยอะเลย
ใบแรกของร้าน
อ่า
แล้วจะทำอีกไหมครับเนี่ย
เขาสั่งที่จะทำก็จะทำไว้อยู่
ต้องสั่ง เนาะ
ก็จะทำไว้ขายแล้ว
เพราะว่ามันผมว่ามันโหดดีอะเพราะว่าปลายอย่างนั้นมันคนใส่เยอะแล้วปลายอย่างนี้โหดๆดูดิ ไอ้
แกก็หมดแล้ว
ลูกกับพ่อ ร้อนนะ
ร้อนครับ
ฮะ เดี๋ยว ไหนลองมาทำท่าจับจับดิ เออ ถอดถุงถุงมือมาข้างนึงไง ถอดถุงมือมาข้างนึง
หาทางกลับไม่เจอนะ
โอ้ร้อน นี่ครับก็จะมารีวิวท่อใบนี้นะครับ เป็นท่อแฝด โอ้โหสะใจโคตรๆเลย ก็มีคนมีพี่เขาบอกว่า มีคนมาขอซื้อก่อนนะครับ เขาไม่ขาย ขายปั๊บผมงอนเลย โอ้โหโคตรสุดทุกคน ดูดิ โอ้โห ทีนี้มันก็จะออกโหดๆหน่อยนะครับแต่ว่ารถไม่แรงนะครับ เสียงมันก็จะนิ่มขึ้น โอเค เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน้าปกก่อนทุกคน ใช้ ใช้ช่างถ่ายรูปหน้าปก โอเคครับผมไปพร้อมแล้วทุกคน โอ้โห นี่ครับกำลังจะยึดแล้วนะโอ้โหอย่างเงาเลย โอ้โห นี่ผมบอกไปผมขอไปเลยหมวกหน่อย บุ๊กมันก็ไอ้นี่มาให้นะครับ คำนวณมาให้แล้วให้ช่างเอาสิช่างเลยทรงช่างเลยนะครับ แต่ทรงผมบอกว่าผมอยากได้ปลายแบบนี้ ตอนแรกช่างยังไม่ทำแล้วไม่กล้าทำกลัวกลัวไม่สวย เพราะว่าตัดมือนะครับคือตัดเครื่องตัด อะไรนะเขาเรียกอะไรเอาเอาลูกหมูตัดใช่ไหมอันนี้ เอาลูกหมูตัดไม่ใช่เครื่องแบบนี่ครับแกบอกว่าไม่ค่อยไม่กล้ากลัวเสียนะบอกไม่เป็นไร เอาเลยครับผม
ไม่ใช่ตัวนี้วะ
นี่
เอาเล็บฉากมาไหม
โอ้โหโคตรสวยเลยอ่ะ โอ้โหแล้วก็ท่อน้อยตั้งข้างอีก โอ้โห อันนี้ตรงนี้อีกอันนึง
จะรับไป
โอ้โห มันจะล้ำไปป่ะเนี่ยพี่ มันจะล้ำอันนี้ทำกี่อันนะ
ทำมันเดียวก่อน
<laughs> ไอ้บุ๊กเอาทำให้มันอีกอันนะพี่
คนมาสั่งไว้
<laughs> ใช่
เพราะยังไม่ได้แจ้งราคาไปไงตอนนั้น
อ๋อ
ครับที่เขาสั่งสั่งไว้ไม่ได้แจ้งเลยทำไว้ก่อน
ได้ มันถามอยู่
ฝากไป ฝากไปบ่
ผมเอาไปก่อนแล้วกันบุ๊กให้บุ๊กรอ
ตัดเล็บฉากมาเนี่ย ซื้อตั้งแต่เนี่ยครับ จับกันจับ
เพราะว่าผมให้บุ๊กวันนั้นบุ๊กมาสั่งผมบอกว่าเอาเหมือนกันเลย
จับเว้นมาสองอัน
โคตรหล่อ
เกิด
ดูดิ อืม อันนี้เราต้องทำขายึดโครงไหมไม่ต้องหรอกมั้งพี่มันไม่เคงหรอกมั้ง
มันก็จะเหมือนตัวนี้แหละ
ตัวนี้ก็ปล่อยต่อนะครับใครสนใจติดต่อมาได้ พี่แนนว่ามาเล่นหลังคาร้านเลย
นั่นไงมุมนั้น
โทรมาหาผมนนท์ ผมไปเล่นหลังคาร้านเขาแล้ว
หักวับเมื่อวานนี้หักปั๊บเลย เรียบร้อยเลย
โอ้โห ดูดิ โอ้โห มันต้องมันต้องเอียงออกทางนี้หน่อยไหมมันจะได้เท่ากัน อ่านั่นแหละโอ้โห โคตรสุด ถูกใจถูกใจนะครับ นี่นะครับ แต่งรถเราต้องค่อยๆเติมนะไม่ใช่ว่ามีแสนใส่แสนนะครับ เพราะว่าเราไม่มีทุนหนานะครับผม เพราะว่าทุนเราต้องใช้จ่ายกับรถนะครับ อันนี้ผมก็เก็บตังค์มาหลายเดือนนะครับผมสั่งช่างชาทำไว้ประมาณ เอ่อ สามสามสี่เดือนได้ไหมพี่ผมสั่งท่อไปนี้
น่าจะประมาณ
<laughs> มันไม่ได้ผ่านมาใส่เลยนะผ่านที่ไรก็ผ่านกลางคืนผ่านกลางคืนนะครับ โอเคอย่าทำขายึดแล้วนะครับผมนี่ครับทำฉากเพื่อจะยึดนะครับใครสนใจท่อก็พี่ส่งไหมท่อ
ส่งครับ
ส่งก็ติดต่อเบอร์ตรงนี้เลยไหมนะ
ติด
ไอ
ติดต่อเบอร์ร้านเลยครับ
อันนี้เลยไหม
อ่าใช่ใช่
หรือว่า อ่าเบอร์นี้นะครับผม ก็ติดต่อมาได้ทางพิชา เดี๋ยวนี้ก็จะกำลังขายึด โอเคครับผม เดี๋ยวเสร็จแล้วจะเดินทางกันต่อโอ้ถูกใจถูกใจ เดี๋ยวท่อใบนี้เอาไปให้จอนนะเดี๋ยวเก็บดีๆ จอนเอาไปใส่ที่หลังสวนนะ เดี๋ยวยังไม่เย็นนะ โอ้ยถูกใจอ่ะ โอเคครับผมทุกคนผมจะมาดูพามาดูรอยพี่แนนเมื่อวานพี่แนนเข้ามาใส่ไฟเพิ่มนะครับ <laughs> เอาตู้สี่สิบห้ามาชนหลังคาเขาทุกคน เอาซะเปิดเลย โอ้ นี่ครับตอนนี้กำลังจะทำการยึดแล้วนะครับ อืม โอเคครับผม อยากให้พี่เขาติดตั้งก่อนทุกคน นี่ครับ มานี่ก็พร้อมติดตั้งเลยนะครับ ก็ สองรูท่อเลยจะได้ช่วยกันหายใจ เอ่อ
พอไหมพอดีไหม
บิดเออ พอพี่พอดี พอดีแล้วครับตรงละตรงไหมทุกคนตรงเนาะ เนี่ยถ้ามันตรงออกมาเลยมันไม่สวยมันต้องออกแบบออกแบบ ทรงบิดๆหน่อย อือ
เดี๋ยวเอาเหรียญนิ้วมาเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวให้พี่เขาทำขายึดกันครับแล้วก็เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ชมนะแล้วก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดเช็ดเช็ดเช็ดนะครับก่อนเดินทาง
เอาเหรียญนิ้วมาเทียบ
โอเคครับผม วันนี้คันแรกเลยมั้ยเนี่ยหรือว่ามีก่อนหน้านี้แหละ
คันแรก
โอ้โห จะมานอนเฝ้าร้านแล้วเมื่อคืนมาไม่ถึงง่วงก่อนนะผม <laughs> เนี่ยกำลังทำขายึด เก็บคมให้ผมด้วยนะ
เก็บไปแล้วพี่
เดี๋ยวมันบาดมือตอนล้างรถ อืมที่นี่ก็ขึ้นปลายท่อเอง นี่ละมั้งเศษของผมใช่ไหมเนี่ย
บางวันไม่ได้พักเลยพี่
บางวันแล้วนะโอ้โหบน
เมื่อเมื่อวานก่อนทั้งวันนะ
เหนื่อยนะ เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเท่าแก่ก็มาดูคลิปนี้ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยงานเยอะจริงดูนะครับอันนี้ขาอะไรนะขา ไอ้มิชลินใช่ไหม ขามิชลิน ก็คืองานสร้างสแตนเลสทั้งคันอะมาได้นะครับ ท่อใครสนใจกี่นิ้วกี่นิ้วก็ทักมาได้นะครับ คาดหน้าผากคือครบ อยู่นี่นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของวิกเตอร์มั้งเนี่ย ราคาก็ตามนี้เลยทุกคน มันน่าจะไม่เห็นนะครับสะท้อนของวิกเตอร์ของอะไรนะครับ สวยอยู่นะ อันนี้ของอะไรไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นหกล้อหรือเปล่าสวยนะ เนี่ยแบรนด์พิชาเลยนะครับแกทำเองแกขึ้นเองครับอยู่นี่ดิ อันนี้แกก็ขึ้นเอง อันนี้นี่ของอะไรหกล้อเหรอ
ใช่ครับ
หกล้ออันนี้ปากกี่นิ้วเนี่ย
เก้าเก้า
เนี่ย ขึ้นเอง ราคามันก็เลยไม่แรงเหมือนที่แบบเราไปซื้อข้างนอกนะบางที่ราคาแรงเราก็คำนวณเอาเราผู้บริโภคนะครับ อันไหนซื้อได้อันไหนซื้อไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคผมตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวลองไปดูฝั่งนู้นดิ มองกลับมามองเห็นท่อกลับมา <laughs> เหยียบได้พี่ อ๋อใส่กล่องนะ
ฟ้านี่อยู่ในนี้
อ่าได้พี่ โหยดูฝั่งนี้ดิดูแบบโหดมากเลย โหย รถไม่แรง รถไม่แรงแต่เอาโหดไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวอันนี้ไปให้จอนเดี๋ยวจะหาที่เก็บนะครับเย็นแล้ว เนี่ยปลายเก่าใช้มาหนึ่งปีนะครับ นี่ครับรถผมไม่มีควันนะเดิมๆครับ <laughs> เดี๋ยวท่อใบนี้เดี๋ยวเอาไปมัดไว้ให้จอนเอาไปใส่ที่หลังสวนเดี๋ยวไปใส่ให้จอนนะครับ ท่อเครื่องปั่นไฟ โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บชุดนี้ก่อนนะว่าจะเอาไปยังไง อืม กำลังเช็ดให้มันเงาครับผม โหดมากเลย อืม มาดูกัน วันนี้เตรียมตัวยัง วันนี้น่าจะเหนื่อยไหม <laughs> เนี่ยมาทีไรบริการตลอด นี่ครับผม โอ้โห แสงมันอาจจะสะท้อนหน่อยนะ พอดีมันเงาอ่ะนะ นี่ครับกระดามขายึดแล้ว อืม อืม โคตรแสบตาเลย ถ้าใส่อันนั้นอันเดียว
เนี่ยนะ
ถ้าใส่ใบใหญ่ใบเดียวมันก็จะไม่ใช่ท่อแฝด มันก็เลยต้องสั่งใบน้อยมาใส่ด้วย
แฝดนะแฝดพี่แฝดน้อง
แฝดพี่แฝดน้องมันน่าจะแฝดของจริง <laughs> นี่ครับ
ก็ล็อกรุ่นไหน
ไปเอา บาย อืม เอาไหน ครับเช็ด โหแน่นเป๊กเลย อืม เอาแล้ว โอ้โห ถูกใจพี่ ไอ้บุ๊กแหละมันป้ายยาผม อันนี้พี่ต้องทำอีกอันนึงนะ <laughs> พี่ก็ไม่กล้าทำสองอันก็ทำอันเดียวนะครับ แต่ทีนี้บุ๊กกับผมมาสั่งไว้ ผมทีนี้ผมมาถึงก่อนเรียบร้อยเสร็จผมก่อนนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวให้บุ๊กรอเอา ไหนๆเข้ามาใส่ทีเดียวให้มันจบนะครับ ตรงไหมปากตรงไหม โอ้ถูกใจมากเลยทุกคน โอ้โห โอเค ก็เสร็จแล้วครับผม ใส่ปลายท่อนะครับ ไป ก็คลิปนี้ใครมารับชมจนจบผมขอขอบคุณมากนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์ด้วยนะครับ โอ้ถูกใจถูกใจ เนี่ย โอ้โห ดูมุมนี้อย่างสวยอะทรงเดียวกันเลย อืม โอเคผม ฝากร้านพิชาไปด้วย ก็ใครอยากได้อะไรอะไรก็โทรมานะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องท่อสแตนเลสนะครับแกขึ้นงานได้หมดนะครับแต่ขอให้มีเวลาให้แกนะครับผม โอเคผม ไปละบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์นะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับเดินทางต่อ เอาวันนี้เอาวันนี้วันนี้ไงทั้งวันอีกไหมวันนี้ <laughs> โอเคผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับทุกวันนี้เพื่อนพี่มาชนนะผมฝากถ่ายหน่อยผมจะสตาร์ทเครื่อง เสียงมันจะผิดกันเลยแหละนะ เอาตรงท่อก็ได้ครับ โอ้ เสียงโคตรใหญ่อ่ะ เสียงใหญ่กว่าเดิมอีกอ่ะครับโอ้ เสียงใหญ่กว่าเดิมอีกทีนี้ เอาแล้วคุยโทรศัพท์ไม่รู้เรื่องอีกแล้วทีนี้ โอ้โห โอเคผมไปแล้วบ๊ายบายไปไป สวัสดีครับโอ้โห เสียงโคตรโหดเลย
ถึงเวลาได้ใส่ท่อกันแล้วครับผมก็นี่ครับผมก็ได้ใส่ท่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ร้านช่างชานะครับนครสวรรค์นะครับผม ก็หล่อมากทุกคนถูกใจมากนะครับผมก็ ใครสนใจก็สั่งร้านพิชาได้นะครับมีทั้งเบอร์ติดต่อแล้วก็ ชื่อเฟซนะครับผมก็ท่อสองใบนี้ก็จบไปนะครับผมก็ใบใหญ่ สี่พัน นะครับใบเล็ก หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมถูกใจมากทุกคนก็มาฟังเสียงใบเล็กครับผม นี่ครับผมโอเคครับ ก็ฝากเสื้อ นอนนท์ ทรัค ไทยแลนด์หน่อยนะครับผมก็มีทั้งสีขาวและสีดำนะครับตอนนี้แขนยาวและแขนสั้นมีจำหน่าย แล้วนะครับผมก็สนใจทักทางเพจได้นะครับผม ราคาเสื้อแขนยาวไปฟังทางเพจได้เลยนะครับตอนนี้ยังไม่ได้สรุปเรื่องราคาแขนยาวนะผมก็แจ้งไว้ก่อนนะครับราคาแขนสั้นก็ราคาเดิมนะครับผม ก็มีน้ำยาเช็ดยางเดอะไทเออร์ทักด้วยนะครับจำหน่ายนะครับผมฝากหน่อยนะครับผมราคาน้ำยาก็ตามนี้นะครับช่องการทางติดต่อก็ตามนี้เลยครับผมฝากหน่อยครับขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณจริงๆครับสวัสดีครับ